อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เมื่อค่ายรถยนต์จากจีนกำลังขึ้นมาท้าทายเจ้าตลาดอย่างค่ายญี่ปุ่น ที่ครองตลาดในเมืองไทยมานานหลายสิบปี สิ่งนี้สะท้อนออกมาให้เห็นได้ชัด จากยอดจองรถยนต์ในงาน Motor Expo 2023 ที่กำลังมีขึ้นในช่วงนี้ ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่นจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ตามในตลาดเร็วๆนี้หรือไม่ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมีนัยสำคัญอะไรบ้าง ต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยในอนาคต ยอดจองรถยนต์ในแต่ละวันของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 ถือว่าสะท้อนการแข่งขันในธุรกิจยานยนต์ของไทยได้อย่างน่าสนใจที่สุด ตั้งแต่ที่เคยจัดงานขึ้นมาเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ใช่เพียงแค่มีการแข่งขันที่สูสี ผลัดกันแพ้ชนะกันเท่านั้น แต่มันเป็นการแข่งขันระหว่างทั้งสองค่ายรถยนต์จากทั้งสองชาติ ซึ่งก็คือญี่ปุ่น ผู้ครองตลาดในเมืองไทยมาเป็นเวลาหลายสิบปี และจีนผู้ท้าทายคนใหม่ที่กำลังเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญกว่านั้นมันคือการแย่งชิงตลาดระหว่างทั้งสองเทคโนโลยีขับเคลื่อน ซึ่งก็คือรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน และรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ที่มีการฟาดฟันกันอย่างเข้มข้น ชนิดที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อน และเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคาดการณ์ เนื่องจากผู้เล่นรายใหม่จากจีนส่วนใหญ่ เพิ่งเปิดตัวในตลาดเมืองไทยได้ไม่นาน การแข่งขันในการทำยอดจองในงาน Motor Expo 2023 ครั้งนี้ ได้แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ที่จะเกิดขึ้นกับตลาดรถยนต์ในเมืองไทย ที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ล่าสุดมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในงาน Motor Expo 2023 อีกครั้ง เมื่อ BYD สามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของงานในด้านยอดจองรถยนต์ที่ 2,530 คัน แซงหน้า Toyota ที่ตกลงมาเป็นอันดับ 2 ซึ่งทำได้ที่ 2,245 คัน ทิ้งห่างกันถึง 285 คัน สำหรับยอดจองใน 6 วันที่ผ่านมา โดยมี Honda ตามมาไม่ห่างมากที่ 1,882 คัน ที่น่าสนใจก็คือ อันดับ 4 5 6 7 และ 10 ล้วนแต่เป็นค่ายรถยนต์จากจีน ทำให้ใน 10 อันดับแรก มีค่ายรถยนต์จากจีนแทรกเข้ามามากถึง 6 รายด้วยกัน ทำยอดจองรวม 7,754 คัน คิดเป็น 57.9% ของยอดจองรวมทั้ง 10 ค่าย ซึ่งอยู่ที่ 13,391 คัน ในขณะที่ยอดจองรวมทั้งหมดทุกค่ายใน 6 วันที่ผ่านมาอยู่ที่ 17,079 คัน ซึ่งถ้ารวมค่ายรถยนต์แบรนด์จีนอีกค่ายหนึ่ง อย่าง wuling ซึ่งทำได้ที่ 88 คัน จะทำให้ยอดจองรถยนต์จีน รวมเป็น 7,842 คัน คิดเป็น 45.9% ของยอดจองทั้งหมด หรือเกือบครึ่งหนึ่งของงานเลยทีเดียว ซึ่งข้อมูลล่าสุดนี้มีนัยสำคัญที่น่าสนใจ 5 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมมากขึ้นแบบก้าวกระโดด จากเดิมที่มีการเติบโตที่รวดเร็วอยู่แล้ว แต่ภาพที่ออกมาล่าสุดเห็นได้ชัดเจนมากกว่าเดิม เพราะเริ่มมีตัวเลือกที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้ามาจำหน่ายมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา โดยเฉพาะการเข้ามาของสองค่ายล่าสุด อย่าง GAC aion และ changan ในขณะที่ผู้เล่นจากจีนรายเดิม มีความพร้อมในการแข่งขันมากขึ้น หลังจากที่ได้ปรับตัวเข้ากับตลาดเมืองไทย ในเรื่องของการส่งมอบรถยนต์ การขยายศูนย์บริการและโชว์รูม การเข้าใจพฤติกรรมและกำลังซื้อของลูกค้าในตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง BYD ที่ทำยอดขายแบบโตวันโตคืน 2. การแข่งขันระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ใช้น้ำมัน จะทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก อย่าลืมว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น เพราะค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง BYD changan และ GAC aion เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยได้ไม่นาน แต่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตลาดได้อย่างมหาศาล และจะมีค่ายใหญ่อย่างจีลี่ที่มีข่าวว่าสนใจในการเข้ามาลงทุนในเมืองไทยด้วยเช่นกัน นั่นทำให้ค่ารถยนต์จีนที่เน้นทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก กับค่ารถยนต์ญี่ปุ่นมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากขึ้น เสมือนเป็นการแข่งขันกันระหว่างเทคโนโลยีเก่าและใหม่ ในขณะที่ค่ารถยนต์จากญี่ปุ่นเองก็พยายามปรับตัวด้วยการเร่งทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้เร็วขึ้น นั่นทำให้ตลาดรถยนต์ของไทยกำลังจะกลายเป็นตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้ 3. สืบเนื่องมาจากข้อ 2 คนไทยอาจจะเริ่มได้เห็นสงครามราคาระหว่างค่ารถยนต์จากจีนด้วยกันเอง หลังจากที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมืองไทยมีผู้เล่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเพียงไม่กี่รายเท่านั้น ซึ่งมีผู้เล่นหลักก็คือ mg และ Great Wall Motor แต่ต่อมาตลาดรถยนต์ของไทยได้ต้อนรับ BYD ที่ถือว่าเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลก หลายอย่างจึงเปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่แตกต่าง ดีไซน์ หรือแม้แต่ราคาจำหน่าย ทำให้ผู้ซื้อมีทางเลือกมากขึ้น นั่นทำให้ค่ายที่ทำตลาดมาก่อน เริ่มมีการปรับราคาสินค้าของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นกลไกตลาดปกติทั่วไป พอมีค่ายใหม่ๆจากจีนเข้ามาเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น neta GAC aion changan หรือแม้แต่ wuling ที่มีตัวแทนนำเข้า การแข่งขันจึงทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่เริ่มมีการลดราคาในแบบที่ไม่ต้องรอลุ้นกันนาน อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว จากการลดราคาของค่ายใหม่อย่าง aion หรือแม้แต่การทำราคาให้แข่งขันได้ในตลาดอย่างดีพอลทั้งสองรุ่น เรียกว่าไม่ต้องกลัวเสียเชิง ตราบใดที่สามารถสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้น เพราะอย่าลืมว่าราคารถยนต์รุ่นเดียวกันในประเทศจีนยังถือว่าต่ำกว่าที่จำหน่ายในไทยพอสมควร และภาษีนำเข้าจากจีนมาไทยก็เป็นศูนย์ ที่น่าสนใจก็คือในประเทศจีนเองก็เริ่มมีการทำสงครามราคากันได้พักใหญ่ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์หลักในการทำตลาดของค่ายรถยนต์จากจีนไปแล้ว นั่นทำให้ค่ายรถยนต์จีนที่ไม่ใหญ่มาก หรือกำลังเริ่มทำธุรกิจ ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก เหมือนเป็นการกำจัดคู่แข่งรายย่อยไปในตัว และเชื่อว่ากลยุทธ์ในการแข่งขันด้านราคา จะถูกส่งต่อมาใช้ในเมืองไทยด้วยเช่นกัน 4. คนไทยไม่ยึดติดกับแบรนด์หรือค่ายรถยนต์อีกต่อไป ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เพราะตลาดมีทางเลือกที่จำกัด หากลูกค้าสนใจที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือการมีค่ายรถยนต์จีนเพียงกลุ่มเดียวในตลาดแมส ไม่รวมค่ายรถยนต์จากยุโรปในตลาดรถหรูที่มีราคาสูง และถือว่ายังใหม่กับเทคโนโลยีชนิดนี้ อีกทั้งการรับรู้ข่าวสารของลูกค้าก็มีอยู่ก่อนแล้ว และทราบกันว่าค่ายรถยนต์จีนเป็นผู้นำระดับโลกในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ทำให้การยอมรับที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเกิดขึ้นได้ไม่ยาก หลายคนอาจจะมองไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำว่า ความล้ำสมัยของรถยนต์ไฟฟ้าสามารถทดแทนความหรูหราของรถยนต์ที่ใช้ขับได้ด้วย เพราะมันหมายถึงการที่เรากำลังใช้เทคโนโลยีในอนาคต แถมรถยนต์จากจีนก็มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีล่าสุด หลายรุ่นดูเหมือนรถสปอร์ต เรียกว่าไม่มีกั๊กในเรื่องของดีไซน์ ที่ค่ายรถยนต์สัญชาติอื่นๆ มักจะสงวนไว้ให้กับรถยนต์ที่มีราคาสูงขึ้นไปเท่านั้น นั่นจึงทำให้คนไทยกล้าที่จะเสี่ยงกับทางเลือกใหม่ มากกว่าที่เราเคยเห็นในอดีต ซึ่งตรงจุดนี้ส่งผลกระทบกับค่ายรถยนต์หรูอย่าง Mercedes-Benz และ BMW ด้วยเช่นกัน ตราบใดที่ตลาดมองว่าค่ายรถยนต์จากยุโรปยังไม่มีอะไรที่เหนือกว่าในด้านเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า 5. ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในเมืองไทย หากไม่มีผู้ซื้อบริษัทย่อมเดินต่อไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ได้พูดเกินจริง ถึงแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่มีทัศนคติที่เป็นบวกกับสินค้าญี่ปุ่น และพยายามเอาใจช่วยมาโดยตลอด แต่เมื่อจะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ ผู้ซื้อก็ต้องกลับมาใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ ซึ่งปัจจัยสำคัญในการพิจารณาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของราคา เทคโนโลยีที่ใช้ ดีไซน์ และบริการหลังการขาย ซึ่งค่ารถยนต์จากจีนทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ยกเว้นในเรื่องของบริการหลังการขายที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์สำหรับบางค่าย อย่างไรก็ตาม หลายค่ายของญี่ปุ่นยังสามารถซื้อเวลาได้ต่อไป จากความแข็งแกร่งทางการเงิน และการทำตลาดที่อาจจะต้องลงมาเน้นในการแข่งขันด้านราคามากขึ้น บางตลาดอย่างรถกระบะขนาด1ตัน ยังถือว่าไปต่อได้สำหรับเมืองไทย และยังไม่ได้รับผลกระทบในตอนนี้ เพราะไม่มีทางเลือกที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าจากจีน โชคร้ายตรงที่ตลาดนี้ในเมืองไทยกำลังหดตัวอย่างหนัก จากหนี้เสียทำให้สถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลต่อรายได้ของบริษัททำให้สองเจ้าตลาดอย่าง isuzu และ toyota ได้รับผลกระทบไปไม่น้อย โดยเฉพาะรายหลังที่กำลังสูญเสียตลาดรถยนต์นั่งให้กับค่ารถยนต์จากจีน ในขณะที่ตลาดรถกระบะขนาด1ตัน ก็ถูกคู่แข่งตลอดกาลอย่าง isuzu เข้ามาครองตลาดในฐานะอันดับหนึ่งแทนในช่วงหลายปีหลัง แถมในปีนี้ตลาดก็หดตัวลงอย่างมาก ถือว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นที่น่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุด ทั้งในระยะกลางและระยะยาวก็ว่าได้ แม้ว่าผลประกอบการยังเป็นบวกอยู่ในตอนนี้ แต่ทุกอย่างสามารถกลับตาลปัตรไปได้ หากค่ายรถยนต์จากจีน พร้อมใจกันทำตลาดให้ดุดันกว่าเดิม โดยเฉพาะสงครามราคาที่จะส่งผลกระทบโดยตรงกับทุกค่ายที่เหลือ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย ที่เรียกว่ามาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งเกิดจากการเริ่มต้นเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจในอดีต นั่นก็คือการทำข้อตกลงทางการค้าเสรีกับจีน ที่ทำให้ภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นศูนย์ ในขณะที่ตลาดอื่นยังต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่ามาก ส่งผลให้เจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลกในอดีต อย่างนิสสันไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในเมืองไทย จนสถานการณ์พลิกผัน หลังจากที่จีนขยับขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกในด้านยานยนต์ไฟฟ้า ชนิดที่แทบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งจากชาติอื่นๆ ตามได้ทัน ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ในมุมมองของผู้ซื้อ การแข่งขันที่มากขึ้น ย่อมทำให้ผู้ซื้อได้รับผลประโยชน์โดยตรง แต่การแข่งขันในครั้งนี้ อาจจะทำให้หลายค่ายรถยนต์เปลี่ยนสถานะในเมืองไทยไปตลอดกาล จากการเป็นผู้นำกลายมาเป็นผู้ตามครั้งแรกในรอบหลายสิบปีก็เป็นไปได้ และไม่มีใครทราบได้เลยว่า บริษัทเหล่านี้จะได้รับผลกระทบในระยะยาวมากน้อยแค่ไหน ตราบใดที่ยังไม่สามารถกลับมาเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในระดับโลกได้